มาแล้วครับ วันนี้มี FC มาตัดผมมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
โอ้ย
คนนี้
อุบลครับอุบล
มาจาก
อะไรเนี่ย อุบลครับอุบล
คนนี้มาจากปทุมธานีครับ
ปทุมอะไรนะ
คนนี้มาจากปทุมธานี
ไหนเสื้อแดงอะเสื้อแดง
ครับคนนี้มาเสื้อแดงมาจากเลิฟมาจากโคราชจากเมืองย่าโมครับเมืองย่าโมใช่ไหมครับ คุณเลิฟครับ
ครับครับ
ทำ FC ของช่างอ้อนเนาะ สู้ๆสู้ๆ I love you I love you ครับ
I love you เลย
นี่แหละครับของจริงของแท้ของเสื้อแดงเลยครับนี่ ครับขอบคุณมากนะครับ FC ที่มาตัดผมดูนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนช่างอ้อนตัดง่ายๆนะครับนี่
ช่างอ้อนต้องเล็มข้างก่อนนะครับ ถ้าไม่เล็มข้างไม่ใช่ช่างอ้อนนะครับ
ครับ
เอาลง TikTok ของแถเลย
นี่ อันนี้คือเขามาตัดรองทรง คนมาตัดรองทรงนี้เขาชื่ออะไรนะ
โซล่าครับ
ชื่อโซล่าโซล่าเซลล์เนาะ
โซล่าครับ
ทำด้วยพลังแสงแดดเนาะ
ครับ
ครับ อยู่ทุกทั่วที่เลยพลังโซล่าเซลล์นี่ อยู่ที่ไหนก็มีครับมาตัดรองทรง
ดีอ่ะ
มีครับวันนี้คุณเลิฟครับมีถามหาหวีครับ หวีเห็นไม่ใช่เหม็นไม่ใช่เห็นหวีนะครับ หวีเห็นครับหวีเห็น ชื่อหวีเห็น
เห็นเห็น
ครับเห็นหวีคือหวีเห็น
แหว่งวะ
ครับไหนครับแบ่งยังไงครับเดี๋ยวผมตัดให้นะครับ
ไม่ครับไม่เอา
เดี๋ยวผมตัดให้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ช่างอ้อนเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นคนดี คนดีที่ว่าเสียไปนานแล้ว เหลือแต่อันดีๆปนอยู่นิดหน่อยครับ เขาเรียกคนดีเสียแล้ว ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ กดไลค์กดแชร์ให้โซล่าด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับไปครับบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่า